สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเจนนี่โจโชแซ่บ เจนมื้อนี้เจนนี่เจนนี่จะมาโซนพี่น้องค่ะ จ้ำปลากระป๋องค่ะยำปลากระป๋องนะคะวันนี้กินข้าวเจ้าอีกแล้ว ผักมีแค่นี้แหละครับมื้อนี้พี่น้องค่ะผักกาดกระป๋องหัวหอม แล้วก็บักพริกสด มาจ้าพี่น้อง กินนำกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อจ้า แซ่บคือเก่า จะข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยเจนนี่กินหยังก็แซ่บ คนสิใหญ่ไปหน้าพี่น้องจ้า อืม อืม มันยำแซ่บแท้พี่น้อง เจนนี่จะมาเว้าเรื่อง เรื่องตำรวจไล่ให้ฟังพี่น้องค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่บ่ดีเด้อเด็กน้อยอย่าไปนั่นเด้อ ในหมู่พวกกลุ่มหมู่พวกแล้วก็น้องเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องค่ะน้องชายหล้า มีหมู่กับน้องชายหล้าเล่นป๊อกเด้งกัน <laughs> ตาละบาท <laughs> อยู่บ้านหมู่บ้านหมู่ติดทุ่งนา รั้วกั้นก็เป็นทุ่งนาเลยออกจากแล่นออกไปก็มันทุ่งนาเลยพี่น้องค่ะ ก็หลายคนอยู่สี่ห้าหกคนพู้นล่ะ เล่นป๊อกเด้งตาละบาทกันหาเงินซื้อตำบักหุ่งมาซุมกัน เล่นอยู่กำลังดีๆ ตำรวจมาทางหน้าเจนนี่เลย เจนนี่เห็นรองเท้ารองเท้าตำรวจเพิ่นสิมาเครื่องท่อนเอ่อชุดชุดบ่เต็มยศแต่ว่าเสื้อขาวกางเกงอันนี้น่ะพี่น้อง คนหนึ่งเนาะอีกสองคนเพิ่นมาในเต็มเต็มชุด ชุดกะจี เห็นรองเท้าคือเหลื่อมคือใส่รองเท้าเหลื่อมแท้รองเท้าตำรวจเนาะ เงยหน้าขึ้น <laughs> ตำรวจอยู่ข้างหน้าพากันโดดออกจากกอกอกอไผ่พี่น้องเอ้ยโดดพุ่งเจนนี่ลืมไปว่ามันมีหนามบักจับแล่นพุ่งต่ำต่ำจนว่ากระเด็นพุ่นน่ะพี่น้อง ต่ำต่ำหัวเพิ่นน่ะหัวหนามบักจับต่ำแล้วเจนนี่กระเด็นถอยมาตั้งหลักใหม่ขึ้นปีน บ่มีแฮงแล้วขาลอยหมดแล้วพี่น้องครับบ่เคยถูกตำรวจไล่ <laughs> เอาเอากาไปเหยียบหนามบักจับขึ้นปีนขึ้นไปข้ามไปพอดีหนามบักจับของกางเกงหน้าคุบขี้ดินอยู่ ขี้ดินน่ะเป็นขี้ตมพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นรูปหน้าของเจนนี่เลยนะขี้ตมหน้านั้นเขากำลังตั้งก่อส่ำนี่ล่ะ เขาก็เขากำลังเป็นม่านพี่น้อง ขี้ตมก็หลาย ตำรวจเพิ่นบ่แล่นไล่แล้วเพิ่นย้านชุดเพิ่นเปื้อนเนาะ เพิ่นก็จับเอาแต่คนที่เพิ่นจับทัน ทีนี้นะปลดหนามบักจับได้แล่นแล่นจั่งใดก็บ่ออกพี่น้องแล่นไปแล่นมื่นล้ม ล้มคันไถนาปึลึดคันไถนา พอล้มเสร็จเอ้า บ่ลุกเดะคันลุกเพิ่นจะเห็นหัวตำรวจคลานอะไรวะพี่น้องเอ้อเป็นทหารกูก็เป็นมาแล้วนี่คลานต่ำเพิ่นว่าพานคลานไปแต่ เมื่อยเมื่อยคลานก็แทบจะบ่ไป หนักไปหมดทั้งส้งทั้งเสื้อมันถูกน้ำแล้วเนาะ จักน้ำจักขี้ตมแล้วพี่น้องเอ้ย คลาน คลานไปบัดนี้คือจั่งเจ้าของไปไกลนี่ล่ะ เลี้ยวเข้าไร่นาลงกลางกลางไอ้ นะไอ้ไร่นาเลยพี่น้องอยู่กลางกอพู้น เข้าไปแล้ว กอไผ่กอข้าวมันก็แตกมองคนเข้าไปเอาตีนกอไว้ <laughs> กออั่น กอต้นข้าวมันเข้ากันบ่ให้มันแตกบ่ให้เขารู้ว่ามีคนอยู่ในหั้น นอนฟังหมาก็เห่าว่าซั้น นอนฟังเสียงตำรวจอยู่ มึงอย่าตามมาเด้อซั้น ทางปลากะสวบจุบจับจุบจับอยู่มันมีน้ำเนาะ ปลาเค็ง น้องเจนนี่แล่นข้ามห้วย <laughs> มันมีฝาย มันโดดลงห้วยพี่น้องเราหม้องข้ามเขาก็มีทางให้แล่นอยู่มันบ่แล่นมันแย่งกันแล่นมันโดดลงไป มีแต่แหนแหนดึงไว้ แล่นออกแล่นไปฮอดอีกหมู่บ้านหนึ่งพู้นน่ะพี่น้อง ขากลับมาได้จ้างสามล้อกลับ <laughs> ย่างบ่ไหวน้องน้องชาย น้องชายหล้าเจนนี่ พอเสียงตำรวจเงียบแล้วเจนนี่ลุกโป่งโวงโป่งเวงขึ้นมาจากกลางไร่นาเอ้ายังอยู่ตีนบ้านอยู่พี่น้องบ่ได้ไปไส ว่าเจ้าของแล่นไกลไปสิบโล เมื่อยหอบแหบซั้น เสื้อผ้านี่เปื้อนหมด ถิ้มเลยค่ะชุดนั้นซักบ่ได้เลย หน้ามีแต่ขี้ตมเพราะว่าหน้าคว่ำลงไป ไปเบิ่งรอยเจ้าของล้มเป็นรูปหน้าอยู่จั่งซี้ <laughs> รูปหน้าเจนนี่ พวกที่ถูกจับก็เสียค่าปรับ ไอ้นี้เขามาบอกสู่ฟังว่าตำรวจหัวขวนเจนนี่ว่าไอ้ล้มคุบหน้าคว่ำ <laughs> ว่าตำรวจเว้าพื้น <laughs> พวกแล่นก็แล่นไปพู้นจากบ้านหนึ่งถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้จ้างสามล้อเขาเจ้ามาส่งน้องชาย <laughs> เปียกมาจอด ทั้งเปียกทั้งเปื้อนขี้ตม ประสบการณ์ตำรวจไล่ แค่นี้ล่ะมื้อนี้เว้าแค่นี้สิกิน <laughs> กับเรื่องน้อยๆ <coughs> น้อยๆอะ ตีกันกับหมู่น้อยๆในหมู่บ้านล่ะพี่น้อง เขาละเขาละแกล้งเจนนี่เขาแบบยามเจนนี่ย่างผ่านไม่มาว่าบักผู้แม่ คนแต่กี้เพิ่นบ่เอิ้นว่ากะเทยหรือว่าตุ๊ดแต๋วหยังเอิ้นว่าผู้แม่พี่น้อง ผู้แม่แล้วแล่นมาตีเราตีกันตีหลังเราแล้วก็แล่นหนีแล่นมาอีกมันก็ตีหลังแล้วก็ว่าเราผู้แม่ซั้นนะอิหยังเจนนี่ศูนย์เลยตีกันกับมันบัดนี้ตีกันอยู่วัดล่ะค่ะ เดินวัดเล่นอยู่เดินวัดบ้านเจนนี่ก็ติดวัดเนาะฮ่วมพ่อเจนนี่จะเป็นคนที่ดุมากเป็นคนที่แบบเป็นตาย้าน <laughs> ตีกันกับหมู่คันคันล้มเหลียวมาทางพ่อเห็นพ่อถือไม้จั่งซี้ไม้ฮั้วนั่นล่ะเพิ่นหักมาไว้ทุบทุบดินจั่งซี้แล้วส่งสัญญาณว่าคันมึงแพ้เขามึงกลับมามึงถูกค้อนเจนนี่ต้องต้องลุกสู้ให้มันชนะพี่น้องขาบ่ซั้นกลับมาถูกค้อนพ่อแน่นอนเพราะพ่อเจนนี่จะให้คนจะให้สู้จะบ่ให้ถอยเด็กน้อยตีกันเพิ่นบ่แยกเดะสมัยก่อนให้มันตีกันมันเดี๋ยวมันก็แยกกันเองเจนนี่ <laughs> ย้านถูกค้อนพ่อฮึดลุกขึ้นมาฤาษีบทยาฟันศอกโป๊ะใส่แตกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หัวแตกว่าซั่นบ่ซั้นคันเจเจนนี่บ่เฮ็ดจั่งซั้นเจนนี่กลับไปต้องถืกค้อนพ่อไงก็ต้องตีครับพี่น้องแม่นสิไห้ปานใดก็ต้องตีไคอยู่บ่เอาขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านตีลูกเขาหัวแตกแต่ว่าเพิ่นรู้อยู่นะว่าผู้ใดเป็นคนผิดเพิ่นก็เลยบ่เอาเรื่อง แต่พูดมา บักกันนั้นบ่เคยว่าให้เจนนี่จักเทื่อเห็นเจนนี่มันหลบเห็นเจนนี่มันหลบมันย้านเจนนี่ตีมันอีก <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <laughs> สู้ต่อไปไอ้มดแดง <laughs> สวยหลายลมเข้าท้องพี่น้อง แซ่บแซ่บ โดนโดนยำเทื่อนึงก็แซ่บอยู่พี่น้องปลากระป๋อง ผู้ลางคนมันก็ยำใส่บักม่วงเนาะเจนนี่บ่มีบักม่วง สะระแหน่ก็บ่มี มีแต่ตะไคร้กับหอม พริกสด บักนาว ปลากระป๋องสองป๋อง มื้อนี้สายสองเรื่องควบพี่น้อง กินข้าวระเบียงบ้านมื้อนี้ บักคันที่ เดินอยู่ เมื่อวานอยากกินอยู่หันบ้านเดิน <laughs> มื้อนี้อยู่ระเบียง ได้ยินเสียงลมป่ะพี่น้อง ไอโฟนขาดตลาดพี่น้องเอ้ย เลิศบาสอนกับซ่อม <laughs> คนละสไตล์ ยำถึกตะไคร้หอม ผักมันแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใหญ่แต่พี่เนาะพี่น้องกินข้าวเนาะ กินหลายๆเฮ็ดเวียกเก่งๆผู้เฒ่าเขาว่า กินแล้วอย่าขี้คร้าน หมดจ้อย ข้าวติดเหงือก <laughs> เอาละครับพี่น้องค่ะ ไปแล้ว พ่อใหญ่เคาะประตู มาแซวเมีย ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ได้พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะคำพูดใดวาจาใดเจนนี่ว่าบ่สุภาพหรือบ่สมควรเจนนี่ขอโทษไว้ตรงนี้ได้พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ จับยอง